สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง และกำลังมองหาที่ที่จะใช้เป็นทั้งออฟฟิศและที่อยู่อาศัยคุณภาพดีไปด้วยในตัว และที่สำคัญทำเลที่ตั้งจะต้องเดินทางเข้าออกเมืองได้สะดวก ใกล้โซนธุรกิจใหญ่ๆ อย่างพระรามเก้าศรีนครินทร์และพัฒนาการอยู่ วันนี้กิฟและทีมงาน HOMENAYOO มีโครงการที่ตอบโจทย์ทั้งหมดนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ กับโครงการ MELOFT พระรามเก้าจาก Partner Estate เป็นโครงการโฮมออฟฟิศสูง ห้า ชั้นนะคะ พื้นที่ใช้สอยใหญ่ถึง ห้าร้อยสี่ ตารางเมตร บนที่ดินเริ่มต้น สามสิบห้า ตารางวา และยูนิตทั้งโครงการเนี่ยมีเพียงแค่ หก ยูนิตเท่านั้นนะคะ บนที่ดินโครงการ สองร้อยสามสิบสอง ตารางวา ในราคาเริ่มต้น ยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ โดยทำเลที่ตั้งของตัวโครงการนี้นะคะ จะอยู่ในซอยพระรามเก้า ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง เข้าซอยจากถนนพระรามเก้ามาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และจากถนนหัวหมากเนี่ยเข้ามาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ โดยจะเข้าทางซอยหัวหมาก ยี่สิบเอ็ด ซึ่งถือว่าอยู่ในทำเลที่เชื่อมต่อทั้งโซนพระรามเก้า รามคำแหง พัฒนาการและศรีนครินทร์ ที่เป็นโซนที่มีแหล่งงานขนาดใหญ่ และการเดินทางก็สามารถวิ่งเข้าออกเมืองได้สะดวก ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัชหรือมอเตอร์เวย์ ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกเมืองส่วนการเดินทางด้วยรถสาธารณะจากโครงการจะมีระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร ถึง แอร์พอร์ตลิงก์หัวหมาก และรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง สถานีพัฒนาการค่ะ รูปแบบของโครงการ MELOFT พระรามเก้านะคะ คุณผู้ชมจะเป็นอาคารพาณิชย์สูง ห้า ชั้น สไตล์โมเดิร์นนะคะ โทนสีที่เขาใช้จะใช้โทนสี earth tone ทั้งหมดค่ะรูปแบบหน้าตาตัวบ้านทั้ง หก ยูนิตเนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะ จะมีแตกต่างแค่พื้นที่ข้างบ้านที่ดินข้างบ้านนะคะ กับตัว facade บริเวณระเบียงบางยูนิตเท่านั้นค่ะ และที่ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคุณแพนเนี่ยที่เป็นเจ้าของโครงการเขาเคยทำธุรกิจอื่นๆมาก่อน ก่อนที่จะมาพัฒนาตัวอสังหานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเข้าใจความต้องการของนักธุรกิจจริงๆ ว่าเวลาจะทำออฟฟิศเนี่ยจะต้องการอะไรบ้าง อย่างพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขาก็ให้มาเยอะนะคะ และที่สำคัญก็คือวัสดุเนี่ยเขาใช้ของดีนะคะ โครงสร้างบ้านเนี่ยจะใช้เป็นก่ออิฐมอญค่ะ ส่วนเสาเข็มเนี่ยเขาจะลงมาให้ทั้งหลังเลยนะคะ ลึกถึง ยี่สิบสอง เมตร ส่วนในตัวบ้านเนี่ยเขาก็จะมีติดแอร์ให้ติดลิฟต์ให้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าบ้านตัวอย่างของจริงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวกิ๊ฟจะพาเข้าไปชมด้านในบ้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่หน้าบ้านกันก่อนนะคะ หน้าบ้านเนี่ยเขาจะให้เป็นรั้วรางเลื่อนอัตโนมัตินะคะ วัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอบดำค่ะ แล้วก็จะมีติด mailbox ไว้ให้ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีป้ายบ้านเลขที่กับออดไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ พอเราเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นที่จอดรถขนาด สี่ จอดค่ะ วัสดุปูพื้นเนี่ยเขาใช้เป็นทรายล้างนะคะ และถ้าเรามองไปด้านบน ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ติดมาให้ถึง สิบสอง ดวงเลยนะคะ ถัดเข้ามาด้านในค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องเก็บของค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะได้เป็นบานอลูมิเนียมอบดำบานใหญ่เลยนะคะ ด้านในเนี่ยก็มีพื้นที่เก็บของค่อนข้างกว้างเลย เราสามารถที่จะใช้เก็บอุปกรณ์ล้างรถหรือว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดได้ค่ะแล้วเขาก็จะมีติดไฟมาให้หนึ่งดวงนะคะ แบบนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยาก built-in เป็นชั้นวางรองเท้าสำหรับพนักงานหรือว่าลูกค้าก็สามารถทำได้ค่ะ ติดกันค่ะก็จะเป็นประตูทางเข้าหลักนะคะ ตัวบานเนี่ยเป็นบานผลักค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นบานกระจกนะคะ เราสามารถมองเข้าไปเห็นส่วน reception ได้เลย พอเราเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะคุณผู้ชม พื้นที่ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โถงต้อนรับค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามีพื้นที่ไม่กว้างมากเมื่อเทียบกับพื้นที่ใช้สอยชั้นบนนะคะ ก็เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่ชั้นหนึ่งส่วนใหญ่จะถูกใช้เป็นที่จอดรถด้านหน้าค่ะ แต่ว่าพื้นที่โถงตรงนี้เนี่ยนะคะก็มีพื้นที่ที่สามารถใช้จัดเป็นโซนต้อนรับได้สบายๆเลยค่ะ แต่กิ๊บต้องขอบอกก่อนนะคะว่าที่เรากำลังจะพาชมเนี่ยจะเป็นบ้านตัวอย่างที่เขาตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบ้านมาตรฐานเนี่ยจะได้เป็นบ้านโล่งๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ทำธุรกิจอื่นๆ ก็สามารถตกแต่งเป็นแบบอื่นได้ค่ะ สำหรับการจัดฟังก์ชันนะคะ ที่เขาจัดมาให้ดูเขาก็จะวางเป็นโต๊ะ reception ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นเก้าอี้นั่งรับรอง หรือว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นโซฟาแบบนั่งสบายๆก็ได้ค่ะ สำหรับความสูงฝ้าเพดานนะคะ ที่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นห้าเลยเนี่ยจะมีความสูงแต่ละชั้นอยู่ที่ สองจุดหก เมตรนะคะ แล้วก็วัสดุที่เขาใช้เนี่ยตัวพื้นจะใช้เป็น stone composite ค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัตินะคะที่ละเอียดมากแล้วก็ไม่ดูดน้ำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่เป็นที่สะสมของแบคทีเรีย และที่สำคัญก็คือว่าเขาจะไม่ทำปฏิกิริยากับรังสี ยู วี เพราะฉะนั้นสีก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปในระหว่างการใช้งานค่ะ ถัดมาด้านหลังค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีห้อง ซึ่งห้องตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้เป็นห้องเก็บเอกสารได้ เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง reception พอดีนะคะ ถัดมาทางฝั่งนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โถงบันไดค่ะคุณผู้ชม ตัวบันไดเนี่ยจะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ปิดหน้าบันไดด้วยไม้คอนวูดค่ะ แล้วก็ตัวราวจับเนี่ยจะใช้เป็นแบบก่อ ปิดหน้าด้วยไม้สีเข้ากันกับบันไดค่ะ ติดกันจะเป็นโซนของตู้ไฟนะคะ ซึ่งตู้ไฟของบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะมีทั้งหมดสองชุด ชุดแรกเนี่ยจะคุมชั้นหนึ่งถึงชั้นสาม แล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยจะคุมที่ชั้นสี่ถึงชั้นห้าค่ะ แล้วก็ทางฝั่งนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นลิฟต์โดยสารใช้ของ มิตซูบิชิค่ะ จุคนได้ประมาณ สี่ถึงหก คน หรือว่าน้ำหนักบรรทุกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อเลยค่ะ พื้นที่ส่วนแรกบนชั้นสองนี่นะคะ เราก็จะเจอกับพื้นที่โถงบันไดค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเชื่อมไปยังส่วนออฟฟิศ pantry แล้วก็ห้องน้ำ พื้นตรงนี้จะปูเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ส่วนประตูที่เห็นตรงนี้เนี่ยในบ้านมาตรฐานเขาจะไม่ได้มีกั้นมาให้ แต่จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นออฟฟิศด้านในเนี่ยคิดว่าก็สมควรที่จะกั้นเพิ่มค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็นออฟฟิศก็จะต้องเปิดแอร์ทั้งวันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากั้นเพิ่มเนี่ยก็จะช่วยให้แอร์ไม่ต้องทำงานหนักค่ะ เราเข้ามาด้านในนะคะคุณผู้ชมเรามาดูในส่วน pantry กันก่อนค่ะ ในส่วนนี้นะคะทางโครงการเขาจะเดินระบบท่อน้ำมาให้เรียบร้อยเลย ซึ่งในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็จัดมาให้ดูเป็นครัว pantry นะคะ มีซิงค์ล้างจานติดตั้งไว้แบบนี้นะคะ เผื่อพนักงานเนี่ยสามารถล้างจานเล็กๆน้อยๆได้ ก็ไม่ต้องลงไปล้างที่ชั้นล่างค่ะ ขนาดพื้นที่เนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ใช้งานได้สบายๆเลย ส่วนช่องแสงเนี่ยนะคะจะได้เป็นหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้เลย สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะนะคะ แล้วก็เวลาเปิดเนี่ยก็จะช่วยระบายอากาศได้ดีค่ะ ติดกับส่วน pantry นะคะคุณผู้ชมทางฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำชั้นสอง ชั้นสาม และชั้นสี่เนี่ยจะเป็นแบบ powder room ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีส่วนอาบน้ำค่ะ สุขภัณฑ์ที่ใช้จะใช้เป็นของ American Standard ทั้งหมด จะมีอ่างล้างมือ ก๊อกน้ำนะคะ ด้านบนก็จะติดตั้งกระจกเงามาให้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีก๊อกน้ำเผื่อไว้ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆค่ะ ติดกันก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ยี่ห้อ American Standard เช่นกันนะคะ ให้มาพร้อมสายชำระแล้วก็ที่วางกระดาษชำระค่ะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีเป็นเครื่องดูดอากาศเพิ่มด้วยค่ะ แล้วตำแหน่งของห้องน้ำนะคะ ทุกชั้นเนี่ยก็จะอยู่ในแนวเดียวกัน เวลาที่เรา maintenance ก็จะสามารถทำได้ง่ายค่ะ ถัดเข้ามาจะเป็นพื้นที่โซนออฟฟิศค่ะคุณผู้ชม พื้นตรงชั้นนี้นะคะ ในส่วนออฟฟิศเนี่ยจะเป็น stone composite ลายไม้ ให้บรรยากาศที่สบายๆค่ะ และข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับพื้นที่ทำงานเนี่ยคือจะต้องมีแสงสว่างเพียงพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางโครงการเขาก็เลยให้ไฟ แอล อี ดี เนี่ยมาเยอะมากเลยนะคะ แสงสว่างเนี่ยเพียงพอแน่นอน และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้ช่องแสงขนาดใหญ่นะคะ ก็คือประตูทางฝั่งระเบียง ซึ่งจะเป็นกระจกแบบ full height เลย รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะมาก และสามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะ ส่วนการจัดฟังก์ชันเนี่ยนะคะ ทางโครงการเขาก็จัดมาให้ดูค่ะ ว่าถ้าเกิดเราทำเป็นออฟฟิศแล้วจัดที่นั่งแบบหลวมๆสองชุดเนี่ยก็จะได้ประมาณ สิบสอง ที่นั่งแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะกั้นห้องเพิ่มเติมก็สามารถกั้นได้ให้เป็นสัดส่วนขึ้นค่ะ สำหรับตัวระเบียงเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ตัวราวกันตกของระเบียงนะเขาจะใช้เป็นกระจกใสกระจกนิรภัยแบบใสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มุมมองที่เรามองจากห้องทำงานออกไปเนี่ยดูโปร่งโล่งแล้วก็มองได้ไกลมากขึ้นนะคะทำให้เวลาทำงานเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่สบายตาค่ะ ส่วนพื้นระเบียงเนี่ยนะคะเขาก็จะได้เป็นพื้นที่ที่มีขนาดที่กว้างเลยนะคะ เราสามารถที่จะปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบรรยากาศในการทำงานได้ ส่วนระเบียงด้านนอกเนี่ยนะคะ เขาจะมีกริลบังแดดไว้สามารถเลื่อนได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีกริลอีกส่วนหนึ่งที่เอาไว้บังสายตาจากห้องข้างๆ ให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ชมรายละเอียดของชั้นสองกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกี้จะพาไปดูชั้นสามกันต่อค่ะ สำหรับตัวชานบันไดนี่นะคะคุณผู้ชม ทุกชั้นเนี่ยชานบันไดเขาจะกว้างเลย เพราะฉะนั้นสามารถเดินขึ้นลงได้อย่างสะดวก แล้วก็ตัวชานบันไดเนี่ยก็จะเชื่อมอยู่กับบันไดหนีไฟนะคะ ซึ่งเวลาเราเปิดประตูออกไปเนี่ยก็จะเจอบันไดหนีไฟเชื่อมลงไปถึงชั้นหนึ่ง แล้วก็จะมีระเบียงที่ไว้วางคอมเพรสเซอร์แอร์ค่ะ สำหรับพื้นที่บนชั้นสามเนี่ยนะคะ เขาจะจัดแปลนคล้ายๆที่ชั้นสองเลย ก็จะมีพื้นที่ Workspace ฝั่งหน้าบ้าน แล้วก็ทางตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นห้องผู้บริหารค่ะ แต่ว่าสำหรับห้องนี้เนี่ยเขาจะมีกั้นเป็นประตูกระจกแบบนี้มาให้นะคะ ตัวบานเนี่ยสูงจรดฝ้าเพดานเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูไอเดียการตกแต่งด้านในค่ะ พื้นชั้นนี้นะคะเขาก็จะใช้เป็น stone composite ลายไม้เหมือนกันค่ะ พื้นที่การจัดห้องทำงานเนี่ยนะคะเขาก็จะจัดเป็นห้องทำงานขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะกั้นห้องเพิ่ม ก็สามารถที่จะกั้นห้องแบบนี้ และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ทำเป็นห้องประชุมได้นะคะ ซึ่งขนาดห้องประชุมเนี่ยสามารถวางที่นั่งได้ประมาณ แปดถึงสิบ ที่นั่งได้เลยสบายๆ ถ้าเกิดว่าเราแบ่งห้องตามแบบบ้านตัวอย่างนี้นะคะ ติดกันนะคะก็จะเป็นส่วนของระเบียง ซึ่งขนาดระเบียงเนี่ยก็จะกว้างเหมือนชั้นล่างเลยนะคะ แต่ว่าตัวราวกันตกเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นราวเหล็กสีดำแทนค่ะ ติดกับห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องผู้บริหารค่ะ ซึ่งห้องนี้ในชั้นสองอะค่ะ เขาจะทำเป็นแพนทรีที่เราเห็นนะคะ แต่ว่าชั้นนี้เขาจะไม่มีเดินระบบท่อมาให้ ซึ่งถ้าเราอยากเดินเพิ่มเนี่ยก็สามารถต่อเพิ่มมาจากชั้นสองหรือว่าชั้นสี่ได้ค่ะ ส่วนการจัดในห้องนี้เนี่ยเขาก็จะทำมาให้ดูเป็นห้องผู้บริหารนะคะ ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวขึ้นมามากหน่อย ก็จะจัดห้องไว้เป็นส่วนตัวแบบนี้ ก็จะสามารถวางโต๊ะผู้บริหารขนาดใหญ่ๆได้เลยนะคะ พร้อมเก้าอี้ที่ไว้รองรับลูกค้าค่ะ เผื่อการนั่งคุยกันนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีเป็นช่องแสงบานใหญ่ค่ะ ขนาดจะเท่ากับที่ชั้นสองเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนชั้นสี่กันต่อเลยค่ะ พอเราขึ้นมาที่ชั้นสี่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยจะเริ่มเป็นโซนของส่วนพักอาศัยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแบ่งพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีประตูบานทึบแบบนี้กั้นมาให้นะคะ เพื่อแบ่งพื้นที่ด้านใน พอเราเปิดประตูเข้าไปนะคะ พื้นที่ด้านในเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซน living ด้านหน้านะคะ มีห้องน้ำตรงกลาง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องครัวกันก่อนนะคะ ขนาดห้องครัวเนี่ยนะคะจะมีขนาดที่กว้างเลย และชั้นนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับที่ชั้นสองค่ะ คือเขาเดินระบบท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งไว้ให้เรียบร้อย เราก็สามารถที่จะต่อเติมชุดครัวได้แบบนี้เลยนะคะ มีพื้นที่ไว้วางตู้เย็นเรียบร้อย และช่องแสงเนี่ยก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับที่ชั้นล่างค่ะ เป็นบานใหญ่นะคะ ช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามาแล้วก็เปิดระบายอากาศได้ และขนาดของห้องครัวเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเข้ามายืนช่วยกันทำครัว สองถึงสาม คนได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนวัสดุพื้นที่ชั้นนี้นะคะ จะเป็น Stone Composite สีขาวนะคะ เป็นลายหินอ่อนสีขาวแบบนี้ เวลาที่มีอะไรหกเลอะเทอะเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ เรามาดูพื้นที่ทางฝั่งหน้าบ้านกันบ้างนะคะ พื้นที่ทางฝั่งหน้าบ้านเนี่ยเขาจะจัดเป็นโซนทานอาหารแล้วก็โซนห้องนั่งเล่น แต่ว่าอย่างที่กิ๊บบอกนะคะว่าการจัดฟังก์ชันเนี่ยจะค่อนข้างยืดหยุ่น ถ้าเกิดว่าใครที่มีต้องการพื้นที่ทำงานมากหน่อย ก็สามารถจัดให้เป็นออฟฟิศได้เช่นกันค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องทานอาหารก่อนนะคะ พื้นที่เนี่ยจะสามารถวางโต๊ะทานอาหารขนาด หกถึงแปด ที่นั่งได้สบายๆเลย แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่เหลือกว้างมากนะคะ เราสามารถที่จะ built-in เป็นตู้วางของแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นชั้นวางของสวยๆเพิ่มก็ได้ค่ะ ถัดจากห้องทานอาหารมานะคะ ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องนั่งเล่น ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่กว้างอีกเช่นกันค่ะ เราสามารถที่จะวางโซฟาขนาด สองถึงสาม ที่นั่งแบบในห้องตัวอย่างก็ได้ หรือว่าเราจะวางเป็นโซฟาทรง L shape ขนาด ห้าถึงหก ที่นั่งก็ยังได้ค่ะ และยังมีพื้นที่เหลือตรงกลางนี่นะคะ ให้วางโต๊ะกลางแบบนี้ แล้วก็โซฟาเดี่ยวข้างๆแบบนี้อีกด้วยค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางทีวี เราสามารถที่จะหาชั้นวางแบบนี้มาวางก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการที่เก็บของเยอะๆเนี่ย ก็สามารถที่จะ built-in เป็นชั้นวางใหญ่ๆตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ และในส่วนของระเบียงนะคะ ตัวบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะมีเป็นระเบียงด้านข้างแบบนี้ ตัวราวกันตกจะเป็นเหล็กซี่สีดำ แต่ว่าถ้าเป็นยูนิตข้างๆเนี่ย หรือว่ายูนิตที่มีพื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยสิบ ตารางเมตรนะคะ เขาจะมีเป็นระเบียงใหญ่ๆฝั่งหน้าบ้านด้วย แล้วก็ตัวระเบียงเนี่ยจะเชื่อมมายังระเบียงตรงข้างบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ส่วน living เนี่ยได้ช่องแสงที่เยอะกว่าชั้นอื่นๆ มีพื้นที่ที่เชื่อมระหว่างภายในกับภายนอกเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดว่าเราอยากได้พื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น ก็สามารถปลูกต้นไม้ไว้ตรงระเบียงนะคะ เวลาเรานั่งในห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะสามารถมองออกไปเห็นพื้นที่สีเขียวด้านนอกได้สบายตาค่ะ สำหรับบนชั้นห้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะเป็นโซนพักอาศัยแบบจริงจังแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าของธุรกิจที่เขามีบ้านอยู่ในออฟฟิศนะคะ ก็มักจะเอาห้องนอนเนี่ยขึ้นมาไว้ชั้นบนสุดค่ะ เพราะว่าชั้นนี้เนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีความจำเป็นเนี่ยก็จะไม่มีพนักงานเดินขึ้นลงค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับโซนแรกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่โถงบันได ขนาดพื้นที่เนี่ยก็จะมีพอประมาณนะคะ ให้เราวางตู้ได้หรือว่าจะวางเป็นโต๊ะนั่งทำงานเล็กๆก็ได้ค่ะส่วนการจัดฟังก์ชันนี่นะคะของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะวางห้อง Master Bedroom ไว้ทางฝั่งหน้าบ้านพร้อมห้องน้ำในตัว แล้วก็ฝั่งหลังบ้านเนี่ยจะเป็นห้องนอนรองนะคะ ตัวห้องนอนรองอ่ะจะใช้ห้องน้ำที่โถงบันไดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำในชั้นนี้นะคะเขาจะมีส่วน shower อยู่ในทุกห้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วน Master Bedroom กันก่อนค่ะ เข้ามาในส่วนห้อง Master Bedroom นะคะคุณผู้ชม ตัวพื้นเนี่ยเขาจะใช้ Stone Composite ลายไม้ค่ะ แล้วก็พื้นที่ส่วนแรกที่เราเข้ามาเจอเลยเนี่ยก็จะเป็นส่วน Walk-in Closet ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางโครงการเขาก็จะกั้นเป็นผนังมาให้นะคะ แต่พวกประตูแล้วก็งานตกแต่งที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้มีมาให้ เราจะต้องหาช่างมาติดตั้งเพิ่มเอง ส่วนพื้นที่ภายในเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะ built in เป็นตู้ใหญ่ๆเนี่ยได้เลย แยกฝั่งผู้ชายผู้หญิงได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ให้ยืนแต่งตัวได้อีกมากมายนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามค่ะคุณผู้ชม ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำที่ชั้นนี้เนี่ยจะมีส่วน shower มาให้ทุกห้องเลย แล้วก็สเปคเนี่ยจะแตกต่างกับที่ชั้นล่างหน่อยนะคะ อย่างตัวอ่างล้างมือเนี่ยก็จะเป็นแบบฝัง แต่ว่าจะใช้ยี่ห้อ American Standard เหมือนที่ชั้นล่างนะคะ แล้วก็ตัวโถสุขภัณฑ์นี้นะคะ ก็จะติดตั้งมาให้แบบนี้เลยนะคะ ด้านบนมีที่วางผ้าขนหนูมาให้ด้วยค่ะ ส่วนพื้นที่ห้องอาบน้ำค่ะคุณผู้ชม เขาจะมีผนังเนี่ยกั้นมาให้บางส่วนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยจะลดระดับลงไปพอสมควรเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากให้มีความเป็นสัดส่วนมากขึ้น ก็สามารถหาช่างเนี่ยมาติด shower box เพิ่มตรงนี้ได้ค่ะ และภายในห้องอาบน้ำเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีติดตั้งเป็นฝักบัวแบบนี้นะคะ ยี่ห้อ American Standard มาให้ แล้วก็เดินระบบไว้ให้เผื่อการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะทำเป็นช่องในผนังแบบนี้นะคะ ให้เราสามารถวางอุปกรณ์อาบน้ำเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ บริเวณเหนือโถสุขภัณฑ์เนี่ยเขาจะมีเป็นพัดลมดูดอากาศมาให้ด้วยเช่นกันค่ะ เราออกมาดูในโซนพักผ่อนกันบ้างนะคะ ภายในห้องนอนเนี่ยจะมีพื้นที่ที่กว้างขวางเลย เราสามารถที่จะวางเตียงขนาด king size ได้ มีพื้นที่เหลือข้างเตียงทั้งสองฝั่งเนี่ยให้วางโต๊ะหัวเตียงได้ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนั่งทำงานหรือว่าอ่านหนังสือก่อนนอนเนี่ยก็มีพื้นที่ให้วางเป็นโต๊ะทำงานข้างเตียงได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พื้นที่ปลายเตียงเนี่ยเราจะเห็นว่ามีพื้นที่เหลือกว้างมากนะคะ เราสามารถที่จะวางเป็นชั้นวางทีวีปลายเตียงไว้ดูก่อนนอนก็ได้ หรือว่าจะวางเป็นชุดเก้าอี้เล็กๆนะคะ ไว้ปลายเตียงเพื่อนั่งพักผ่อนก่อนนอนก็ได้ค่ะ และช่องแสงหลักนะคะของห้องนอนเนี่ยจะเป็นประตูระเบียงค่ะ จะเป็นประตูบานใหญ่เหมือนที่ชั้นล่างเลยนะคะ แล้วก็ขนาดระเบียงเนี่ยก็จะค่อนข้างกว้าง และเนื่องจากว่าเป็นระเบียงของห้องนอนของเจ้าของบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะหาชุดทานกาแฟเล็กๆ มาวางตรงระเบียงได้ค่ะ ราวกันตกระเบียงจะได้เป็นกระจกใสเหมือนที่ชั้นล่างนะคะ แล้วก็ตัวกริลเนี่ยก็สามารถเลื่อนได้เช่นกันค่ะ ออกมาจากห้อง Master Bedroom นะคะ เราจะกลับมาอยู่ที่บริเวณโถงบันไดค่ะ และจากโถงนี้นะคะก็จะเชื่อมไปยังห้องน้ำซึ่งห้องน้ำห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำของห้องนอนรองค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ สเปคเนี่ยจะคล้ายๆกับห้อง Master Bedroom เลย ก็คือตัวอ่างล้างมือจะได้เป็นอ่างแบบฝังนะคะ ติดตั้งสุขภัณฑ์มาให้ แล้วก็สุขภัณฑ์ทั้งหมดจะใช้ของ American Standard ค่ะ ในพื้นที่ห้องอาบน้ำเนี่ยนะคะ จะมีขนาดเล็กกว่าห้อง Master Bedroom แต่ว่ายังพอที่จะยืนอาบได้อยู่นะคะ แล้วก็ในห้องนี้เนี่ยก็จะมีติดฝักบัวมาให้นะคะ แล้วก็จะมีเดินระบบรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีพื้นที่สำหรับวางอุปกรณ์สำหรับอาบน้ำไว้ให้ค่ะ ส่วนด้านบนเนี่ยนะคะ ก็จะมีติดเป็นพัดลมดูดอากาศมาให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนรองกันต่อเลยค่ะ สำหรับห้องนอนรองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะอยู่ทางฝั่งหลังบ้านค่ะ พื้นห้องนอนรองจะใช้เป็น stone composite ลายไม้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ขนาดของห้องนอนเนี่ยก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะคุณผู้ชม สามารถที่จะวางเตียงขนาด queen size ได้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือรอบๆเตียงเนี่ยพอสมควร ให้วางโต๊ะหัวเตียงแล้วก็สามารถเดินผ่านได้สะดวก แล้วก็ข้างเตียงเนี่ยยังมีพื้นที่ให้สำหรับทำเป็นตู้เสื้อผ้าบานขนาดกำลังดีได้ค่ะ ส่วนช่องแสงเนี่ยนะคะก็จะได้เป็นหน้าต่างบานใหญ่เหมือนทุกชั้นค่ะ สามารถที่จะรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะนะคะ แล้วก็สามารถเปิดระบายอากาศได้ดีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ชมรายละเอียดของตัวบ้านกันไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวกี้จะพาคุณผู้ชมไปสรุปกันค่ะว่าโครงการนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง สำหรับโครงการ MELOFT พระรามเก้านี่นะคะคุณผู้ชมจะเหมาะกับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กถึงขนาดกลางที่กำลังมองหาอาคารไว้สำหรับทำออฟฟิศหรือว่าจะรวมบ้านไว้ในที่เดียวกันเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าควรจะเป็นธุรกิจแบบที่ไม่เน้นหน้าร้านมากนะคะ เพราะว่าตัวอาคารเนี่ยไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ แต่ว่าจุดเด่นจริงๆของทำเลที่ตั้งตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับโซนธุรกิจที่สำคัญทั้งพระรามเก้าศรีนครินทร์แล้วก็พัฒนาการได้ จึงเป็นทำเลที่น่าสนใจสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยที่กำลังมองหาออฟฟิศใกล้เมืองค่ะ และจากตัวโครงการเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางเข้าออกเมืองได้สะดวก ออกจากซอยไปนะคะ ก็ถึงถนนพระรามเก้า เลี้ยวซ้ายก็เข้าถนนศรีนครินทร์ หรือว่าจะขึ้นวงแหวนก็สามารถเข้าถนนพัฒนาการได้เลย และที่สำคัญก็คือไม่ไกลจากทางด่วนศรีรัชหรือว่ามอเตอร์เวย์นะคะ จากโครงการเนี่ยขับรถไปประมาณ สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆเนี่ยก็อยู่ในระยะทางที่ขับรถไปถึงได้ไม่ไกลค่ะ ทั้งห้าง โรงพยาบาล และสถานศึกษาหลายแห่ง และที่สำคัญนะคะ เดอะไนน์กับโรงพยาบาลสมิติเวชเนี่ยก็อยู่ในระยะทางที่ขับรถไปประมาณ สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ นอกจากทำเลจะน่าสนใจแล้วเนี่ยนะคะ ตัวโครงการเขาก็ทำออกมาได้ดีค่ะ โดยจะเป็นโครงการ Home Office นะคะ สไตล์โมเดิร์น หน้าตาดีเลย แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยให้มาเยอะ แต่ว่าจุดเด่นจริงๆของเขาก็คือจะเป็นเรื่องของวัสดุค่ะ ที่เขาใช้ของดี แล้วก็ให้มาเยอะเมื่อเทียบกับ Home Office ทั่วๆไปที่จะมาเป็นแบบ bare shell ให้เราต้องไปตกแต่งเองทั้งหมดนะคะ แต่ว่าโครงการนี้เขาก็ทำมาให้เลยทั้งพื้น ฝ้าติด Air Conceal มาให้ทั้งหมด เก้า ตัว มีลิฟต์โดยสารนะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี เนี่ยให้มาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ทำงานก็เลยจะมีแสงสว่างที่เพียงพอค่ะ ส่วนช่องแสงในบ้านนี่นะคะ เขาก็ให้มาเป็นบานใหญ่ โดยเฉพาะในพื้นที่ทำงาน เขาจะให้มาเป็นบานแบบ full height เลยนะคะ จะทำให้บรรยากาศในการทำงานเนี่ยดีขึ้นมากค่ะ ส่วนห้องนะคะในบ้านเนี่ยเขาก็จะมีกั้นไว้ให้แล้วบางส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าอยู่ เราก็สามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์ลงแล้วก็เข้าอยู่ได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องเสียเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการต่อเติมเพิ่มค่ะ ส่วนราคาค่าตัวนะคะ ตอนนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นในแปลงมาตรฐานจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านบาท ส่วนในแปลงมุมเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านบาทค่ะ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยจะมีประกันโครงสร้าง ห้า ปี และประกันงานระบบอีก หนึ่ง ปีนับจากวันส่งมอบค่ะ สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะนัดโทรเข้าชมโครงการ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง โดยจะมีคุณแพรนะคะ ที่เป็นเจ้าของโครงการเนี่ยพาชมด้วยตัวเองเลย และถ้าหากว่าแจ้งว่ามาจาก HOMENAYOO ก็จะได้รับโปรโมชั่นสิทธิพิเศษไปด้วยค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมในครั้งนี้นะคะ ครั้งต่อไปเราจะพาไปชมโครงการไหนต่อ สามารถติดตามได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ